สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube ประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาส่งงานขัดเคลือบสีอีกคันหนึ่งของผมกันนะครับไปดูกันครับว่างานข้างหลังจะสวยงามแค่ไหนไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมก็เป็น Mercedes-Benz นะครับ รุ่นอะไรเนี่ย คันนี้นะเป็นคันที่ 4 ของบ้านพี่อาร์มนะครับผมก็จะบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ในช่อง YouTube นี้นะครับเผื่อเจ้าของนะครับได้มีโอกาสเข้ามาดูย้อนหลังนะครับผมก็ถือโอกาสส่งงานด้วยเลยนะครับ เบนซ์รุ่นอะไรนะCLS 250 นะ <laughs> ผมไม่รู้จักชื่อรุ่นผมต้องมาอ่านแบบนี้เลยนะ <laughs> อันนี้นะครับ ก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนเที่ยงเมื่อวานก็คือวันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับผมขัดตั้งแต่ ตอนเที่ยง จนถึง3 ทุ่มนะครับเที่ยงจนถึง3 ทุ่มนะครับ ก็ได้พักไว้แล้วตอนเช้าก็คือวันนี้ยังมาไล่เช็ดอีก <laughs> ตอนเช้าก็คือวันนี้นะครับ ผมก็ มาล้างแล้วก็เคลือบเงานะครับมาล้างเคลือบเงาเป่าฝุ่นเคลือบเงานะครับผม รถสภาพก็สะเก็ดหินเยอะอยู่นะครับก็คือสภาพการใช้งานคือ ที่มาตอนแรกรอยเต็มเลยนะครับผมก็ไล่ออกไปได้เยอะนะครับ ต้องบอกนะครับว่าไม่ 100% นะครับเพราะว่าฝากระโปรงนี้ก็อาการหนักเลยนะครับผมใช้เวลาอยู่กับฝากระโปรงนี้นานพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมสภาพก็ 95-96% เนาะ เรื่องไล่เส้นความเงานะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ฝั่งนี้ย้อนแสงหน่อยนะครับ ความเงาความใสได้อยู่นะครับผม ทีแรกนะ พี่อาร์มถ่ายรูปมาให้ผมนึกว่ารถคันนี้ เป็นรถสีดำนะครับผม <laughs> ที่จริงแล้วเป็นรถสีน้ำเงิน น้ำเงินออกม่วงนะครับ ดูในรูปเหมือนจะเป็นสีดำนะครับ สวยงามนะครับผม ตอนนี้ก็ โทรหาแล้วนะครับโทรหาพี่อาร์มเจ้าของรถแล้วนะครับผมว่า จะมารับนะครับไม่เกิน 9 โมงเช้านะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีธุระที่จะต้อง ไปอู่อีกอู่หนึ่งนะครับ พี่เขาเท่าแก่เขานะครับ <laughs> สนใจผลิตภัณฑ์ ขัดเคลือบสีตัวนี้นะครับแล้วก็อยากจะรู้เทคนิคการขัดสียังไงให้เม็ดมันโล้นนะครับให้เม็ดมันนอนไม่อยากให้เม็ดมันตั้งนะครับวันนี้ผมมีธุระผมก็เลย รีบจบงานนะครับ เพื่อว่าจะได้ไปธุระวันนี้ต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูงานเต็มๆกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สนใจนะครับ งานขัดเคลือบสีก็ติดต่อเข้ามาได้ในคอมเมนต์นี้ หรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ มี Facebook ผมมีเบอร์โทรผม แล้วก็มีไลน์ผมเพื่อจะติดต่อผมได้นะครับ รับนะครับ เฉพาะงานขัดเคลือบสีเท่านั้นนะครับผมเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นด้วยนะครับ ตอนนี้คิวก็ ไปต้องไปเริ่มใหม่ว่าบอกว่าต้องไปเริ่มใหม่ปีหน้านะครับผมก็ปี 2565 นะครับปี 2565 ถึงจะเริ่มคิวงานนะครับ ตอนนี้ก็มีจับจองเข้ามาแล้วนะครับ 2-3 คิวนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนอยากจับจองคิวก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเพื่อจะมาจองคิวไว้นะครับ เพราะว่าที่มันนานไม่ใช่อะไรนะครับ ผมทำได้แค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับ มันก็เลยคิวนานเดือนนึงก็รับได้4คันอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ลอหรือโลอานะครับ ถ้าสนใจพี่น้องสนใจก็ จะเอาไปขัดรถตัวเองนะครับ ก็ ผลงานก็ออกมาแบบนี้นะครับ ก็มั่นใจนะครับในความเงานะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ น้ำยาขัดเคลือบสีลอหรือโลอานะครับ สัญลักษณ์หัวสิงโตนะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ ถ้าสนใจอยากเอาไปขัดรถเองนะครับ พร้อมกับวิธีขั้นตอนการแนะนำทุกอย่างนะครับ สอบถามได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ